Bitch, I got problems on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  problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something that's
เอาละครับก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะพี่ขอฝากช่องสำรองพี่หน่อยนะฮะชื่อช่องสำรองพี่ก็คือพี่เดฟคูณสองนะครับก็อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กันด้วยนะฮะพี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้น้องใต้คลิปไปแล้วนะครับสอนเกี่ยวกับเทคนิคการเล่น Free Fire ต่างๆทั่วไปนะฮะก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เอาละครับกราบสวัสดีน้องๆชาวไทยที่น่ารักทุกท่านด้วยวันนี้ก็อยู่กับพี่เดฟทีวีเช่นเคยเอาละฮะวันนี้ก็อยู่ในเกม Free Fire อีกครั้งแล้วนะฮะวันนี้จะมาเฉลยคำตอบในสัปดาห์ที่หกนะฮะก่อนอื่นก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย มาเดี๋ยวเราจะไปที่หน้าประกาศกันเลย เอาละฮะณตอนนี้นะฮะเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะกดเริ่มเลย เอาละฮะมาดูคำถามที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะฮะทีมทีมใดคว้าบูย่าไปนะฮะจากการแข่งขันใน day ที่สิบสี่นะฮะคำตอบก็คือข้อที่สี่นะฮะ อ่ายืนยันเป็นคำตอบสุดท้ายนะ โอเคเรียบร้อยนะข้อหนึ่งเราถูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามีคะแนนอยู่สิบเอ็ดคะแนนนะ เรามาดูคำถามที่สองกันเลยดีกว่านะทีมใดที่อยู่อันดับหนึ่งของตารางนะฮะในสกอร์นะฮะในสัปดาห์ที่สิบหกก็คือ ข้อสองนะฮะ อ่า ยืนยันเป็นคำตอบสุดท้าย อ่าสำเร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะในสัปดาห์ที่หกนี้นะเรายังไม่ได้ เอ่อของรางวัลอะไรนะของแร่ต่างๆที่ จี เอ็ม เขาแจกนะฮะในคำถามนี้นะฮะ เราต้องรอไปสัปดาห์ถัดไปนะฮะให้เราได้สิบสี่คะแนนเราก็จะได้ลูกซองถาวรนะฮะน่ะอันนี้นะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ